ครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการสมัครกรรมการตัดสินนะครับ การสมัครกรรมการตัดสินศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 นะครับของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับ ก็ให้เลือกตรงแท็บเมนูด้านซ้ายนะครับ ชื่อเมนูว่าสมัครกรรมการตัดสินครับ จากนั้นนะครับจะมีข้อมูลมาให้เรากรอกนะครับ แบบนี้นะครับ ให้คุณครูกรอกนะครับ กรอกข้อมูลลงไปนะครับ ให้ครบนะครับ อันดับแรกนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ผมจะกรอกให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับ เลือกคำนำหน้านะครับ นาย โอเคนะครับ อรุชการนะครับ กรอกข้อมูลนะครับของคุณครูเลยนะครับ ช่อง Line ID คุณครูก็ขีดแดดไว้นะครับ สังกัดโรงเรียนนะครับ ครูคศ1นะครับ อายุราชการ 3 อายุ 30 ปีนะครับ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับ กิจกรรมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประสบการณ์นะครับ ให้ขีดแดดไว้นะครับ ให้ขีดแดดไว้ จากนั้นนะครับ ข้างล่างจะมีปุ่มที่เขียนว่า choose file ตัวนี้นะครับ แนบรูปภาพ ให้เราเลือกรูปภาพนะครับ ให้เราเลือกรูปภาพนะครับ ตรวจสอบข้อมูลของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดบันทึกครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลก็จะถูกบันทึกไปไว้ในระบบนะครับ แค่นี้ครับ การสมัครกรรมการตัดสินก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หากคุณครูมีข้อสงสัยตรงไหนหรือติดปัญหาตรงไหนสามารถติดต่อสอบถามแอดมินของเขตพื้นที่ได้เลยสำหรับลิงก์เว็บไซต์นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปใช้งานกันได้เลยครับ